ลองปล่อยใจไปกับธรรมชาติ ความสุขที่คุณอยากได้อยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินริมทะเลสาบวิวสวยเวอร์ ราคาถูกมาก ติดถนนสาธารณะ มีเพียง 4 แปลงเท่านั้น ที่นี่คือตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมที่ดินริมบึง ราคาถูกที่สุดในย่านนี้เลย บอกได้คำเดียวว่ายากนะคะ ยากยากก็คือหายากนะคะ ที่ดินแปลงเล็กๆ กระทัดรัดถมดินแล้วพร้อมสร้างบ้าน ที่เราได้วิวแบบบึงน้ำแบบนี้นะคะ ในขณะที่เวลาลมพัดเนี่ย มันรู้สึกสดชื่นอะมันบอกไม่ถูกอะแค่เราไปยืนอยู่ตรงริมบึงอะมันรู้สึกแบบ ผ่อนคลายสบายใจมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบว่าทำงานเหน็ดเหนื่อย อยากมีบ้านสวนสักหลังหนึ่งอยากมีที่ดินต่างจังหวัดสักแปลงหนึ่งลองมาดูที่นี่ ที่นี่คือตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี เรามีที่ดินเพียงแค่ตอนนี้นะ เหลือ 4 แปลงสุดท้ายแล้ว 4 แปลงสุดท้าย หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วร้องขอไม่ได้อีกนะ ที่ดินราคาถูกขนาดนี้หายาก ที่ดินทุกแปลงตรงนี้ 4 แปลงหันหน้าไปทางทิศใต้พอดีนะคะ พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 10 เมตรนะคะ 4 แปลงเนื้อที่ 100 ตารางวาเท่ากันหมดเลย รูปแปลงลักษณะคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างติดถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้ประมาณนะคะ 13 เมตร ส่วนความลึกประมาณ 30 เมตร รวมแล้วเราจะได้เนื้อที่นะคะ 100 ตารางวาโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย ที่ดินทั้ง 4 แปลงตรงนี้นะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 6.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จากตรงนี้เราจะไปนะคะ เอาสถานที่ใกล้เคียงนะ ถ้าเราจะไปตลาดเจริญกันนะคะ จะห่างกันอยู่ประมาณ 5 กิโล จะไปโรงพยาบาลหนองเสือก็ห่างกันอยู่ประมาณ 4-5 กิโลเมตรเอง โรงพยาบาลธัญบุรีประมาณ 9 กิโลนะคะ จากตรงนี้จะไปถนนรังสิตนครนายกคือ 6.5 กิโลเมตรนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าอยู่กรุงเทพอยากได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งตรงเนี้ยเราเดินทางมาระยะทางห่างไกลมากไหม ไม่ได้ไกลกันมากเลยนะ เริ่มจากอนุสาวรีย์แล้วกัน โอไม่รู้ว่าลูกค้าโอแต่ละคนเนี่ยอยู่ตรงมุมไหนบ้าง เอาเป็นหลักๆ จุดหลักๆเลยนะ จากอนุสาวรีย์มาถึงตรงนี้ 63 กิโลเมตรเองนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะมาจากเริ่มจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก็จะห่างกัน 32 กิโลเมตร ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆเลย ใครอยากได้รีบเลยในราคาเพียงแค่เหมายกแปลงเลยนะ 100 ตารางวา 430,000 บาท เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ 4,300 บาท ราคานี้เรารวมค่าโอนรวมภาษีรวมให้ทุกอย่างเลย ที่ดินบรรยากาศดีๆล้อมไปด้วยชุมชนล้อมไปด้วยสวนเกษตร ได้มาอยู่แล้วรับประกันและรับรองเลยว่าเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ใครที่แบบทำงานในเมืองแบบอยู่ในที่ที่แบบอึดอัดแออัดมาแบบนานหลายสิบปีลองมาอยู่ที่นี่ชีวิตของท่านนะคะ อายุจะยืนเพิ่มอีก10 ปี 20 ปีเลย หลายคนแล้วที่โอเจอนะคะ ที่เขาบอกว่าเมื่อเขาได้มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยปลดปล่อยไปท่ามกลางนะคะ แสงแดดลมนะคะที่โชยอยู่มันเลยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ หลายคนเป็นมะเร็งนะคะ เป็นแบบว่า <tsk> ระยะสุดท้ายอะไรเงี้ยโอเห็นนะ แล้วพอได้มาอยู่อย่างเงี้ยในชีวิตที่แบบว่า เป็นสวนเกษตรชาวเกษตรที่อยู่ในสวนที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขอะ คือต่ออายุได้เยอะเลยหลายคนเลยนะ แล้วก็หลายๆคนนะคะเป็นมะเร็งถึงขั้นนะต้องฉีดยา แต่เมื่อได้มาอยู่แบบนี้เมื่อได้มาเจอที่ดินที่แบบว่าธรรมชาติที่สุดแล้วอะเนี่ยคือธรรมชาติแล้วเราลงทุนไม่เยอะด้วย 430,000 บาทเองนะคะ พอเราได้มาอยู่แล้วมันทำให้แบบหลายคนจากต้องฉีดคีโมใช่ไหมคนที่เป็นมะเร็งอะ คือไม่ต้องฉีดเลยอะอยู่ได้เลย โอก็เลยไม่รู้ว่ามันจะตรงสเปคใครบ้างนะคะ หรือว่าเราแบบทำงานเหน็ดเหนื่อยเครียดกับการงานเครียดกับอะไรก็ไม่รู้นะคะ ความวุ่นวายที่เราเจออยู่ทุกวัน เสียงที่ดังอยู่ทุกวันที่เราเจอมาเรามาอยู่ที่นี่ เสียงนกเสียงกบเสียงกาที่มาร้องเพลงให้เราฟังอยู่ตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์ให้กับคนที่มีความแบบว่าอยากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติลองมาดู ตอนนี้เรามีแค่4แปลงหมดแล้วหมดเลย ใครจะเข้ามาดูที่ดินของเรานะ สังเกตง่ายๆ เราจะมีการนะคะปักเสาไว้ให้นะคะ แต่ละแปลงมีอยู่แค่4แปลง หัวสุดท้ายสุดเราจะปักธงสีเหลืองไว้ให้นะคะ แต่ละแปลงหน้ากว้างอยู่ประมาณ 13 เมตร ความลึกประมาณ 30 เมตร ถนนสาธารณะด้านหน้าตรงนี้สามารถขับรถนะคะ ทะลุทะลวงกันได้เลย เราจะมาจากนะคะ ถนนเลียบคลอง 10 ฝั่งตะวันตกเข้ามา 700 เมตร ที่ดินของเราจะอยู่ขวามือทั้ง 4 แปลงเลยนะคะ ตรงนี้นะคะถ้าเราจะทะลุออกไปนะคะคลองแอนเขาจะเรียกว่าคลองแอน 10 นะคะ ก็จะห่างกันแค่ประมาณ 300 เมตรเอง หรือว่าเราจะไปคลอง 9 ก็แค่ข้ามคลองนะคะ จากคลองแอนก็คือจะข้ามไปคลอง 9 ได้เลย ที่นี่นะคะคือล้อมไปด้วย ชุมชนความเจริญที่มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ สถานีตำรวจอบตนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้หมดเลย คือขับรถไปปูดป้านนะคะ ออกซ้ายออกขวาคือถึงหมดเลย เพราะฉะนั้นโออยากให้ลูกค้าโอมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้ลูกค้าได้ของที่แบบว่าเหมาะสมกับราคานะคะ ถือว่าค่อนข้างจะถูกเลยแหละนะคะ ถูกมากๆเลย ถ้าแบบว่าคนที่เคยแบบอยู่ในหมู่บ้านหรือโครงการทุกคนจะรู้ ถ้าเราจะซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งติดทะเลสาบแบบนี้นะคะ ติดริมทะเลสาบแบบนี้ ทุกคนจะต้องซื้อในราคาตารางวาและไม่ต่ำกว่า 20,000 บาท แต่ที่นี่เราขายแค่ตกตารางวาละ 4,300 บาท โอคิดว่ามันถูกมากๆแล้วนะคะ เราสร้างบ้านนะคะ อาจจะเป็นบ้านน็อกดาวน์หรือว่าเป็นบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่พออยู่ได้สมมุติเริ่มต้นนะ ซื้อ 400,000 กว่าบาท สร้างบ้านอีกประมาณ 200,000 ก็อยู่ 5-6 แสน เรามีบ้านอยู่แบบคุณภาพชีวิตที่ดีมากๆเลย ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมลักษณะที่ดินตรงนี้แล้วก็วิวน้ำที่อยู่ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามเรานะคะ ยิ่งโดยเฉพาะใครที่ชอบแบบตกปลาเนี่ยเหมาะมากๆเลย นั่งอยู่ริมตลิ่งนะคะ หาทำแบบทำเลเหมาะๆเอา แล้วก็ตกปลา มีบงมีบัวให้เราได้ชื่นชมมีความสุขมากทุกคนไปดูกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะอุพร้อมจะพาชมที่ดินทั้ง 4 แปลงตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนับจากธงสีเหลืองนี้นะคะ ตรงไปเรื่อยๆเลย 1 2 3 4 นะคะ นี่คือทางนะคะที่เราเข้ามาจากถนนเลียบคลอง10ฝั่งตะวันตก เข้ามาประมาณ 700 เมตรนะคะ เวลาที่เราขับรถเข้ามาที่ดินของเราจะอยู่ขวามือคือตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามที่ดินของเราคือเป็นทะเลสาบ เป็นบึงอันใหญ่หลวงที่ไม่มีใครมากีดขวางด้านหน้าของเราเลย ดังนั้นตรงนี้เราจะเป็นส่วนตัวส่วนตัวในการพักผ่อนพักตากอากาศพักอาศัยได้เลยนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามนู่นบึงอ่ะก็จะมีคนอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ได้แบบเปลี่ยวหรือว่าไม่ได้น่ากลัว อย่างน้อยๆก็ยังมีเพื่อนบ้านที่อยู่ อาจจะห่างไกลนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไกลมากนะก็มองเห็นกันอยู่ แต่ตรงนี้ส่วนตัวมากเลย ที่ดินของเราสามารถเข้าออกได้นะคะ ซอยทะลุทะลวงกันหมดเลย ตรงไปตรงนี้ก็คือเราจะไปทะลุคลองแอนนะคะคลองแอนคลอง10ข้ามคลองตรงนี้ไปก็จะเป็นคลอง9ทันทีเลย ส่วนที่ดินของเราอยู่นี่เลยนะคะ ที่ดินถมไปแล้วในระดับหนึ่งนะคะ อาจจะต้องมีการปรับถมเพิ่มเติมเล็กน้อย 20 30 40 50 เซนแล้วแต่ความชอบความเหมาะสมพื้นที่นั้นๆเนาะเริ่มนับจากตรงนี้เลยนะคะ แปลงที่1ในที่100 ตารางวา แปลงที่2 100 ตารางวา แล้วก็แปลงที่ 3 แปลงที่ 4 ทั้ง 4 แปลงตรงนี้หน้ากว้างเท่ากันหมดเลยประมาณ 13 เมตรนะคะ ติดถนนสาธารณะตรงนี้กว้างประมาณ 7-8 เมตรเลย ส่วนความลึกประมาณ 30 เมตรนะคะ รวมแล้วจะได้เนื้อที่ 100 ตารางวาโฉนดคุดแดง พร้อมโอนทันทีวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ได้เลยค่ะ ที่ดินทั้ง 4 แปลงตรงนี้นะคะ ทุกคนหันหน้าไปทางทิศใต้พอดีเลยนะคะ ด้านหน้าคือถนนสาธารณประโยชน์ ซึ่งก็เป็นถนนหินลูกรังนะคะ แต่อนาคตข้างหน้าตรงนี้เป็นซอยที่ค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็สามารถทะลุกันได้ จากถนนคลอง10หลัก แล้วก็ทะลุไปยังคลองแอนได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้อนาคตข้างหน้าต้องเป็นถนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาดยางหรือว่าจะเป็นถนนคอนกรีตอย่างแน่นอน แต่เมื่อไหร่อันนี้คือต้องรอดูรอชมเนาะนี่ สิ่งสำคัญเลยนะ ถ้าใครที่แบบว่าได้มาอยู่ที่ดินตรงนี้นะคะ เราจะได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติล้อมไปด้วยสวนเกษตรต่างๆ อย่างด้านหลังของเราเนี่ยจะมีสวนเกษตรมากมายนะคะ แต่ว่าจะเป็นที่ หนองเสือของก้าวเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ ปลูกพืชผักหรือว่าสวนเกษตรต่างๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมาอยู่อาศัยตรงนี้เราจะได้เห็นพืชผักต่างๆตามสวนเกษตร โดยเฉพาะด้านหลังเราเนี่ยจะมีการปลูกนะคะ หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ ตามฤดูกาลของผลไม้ผลผลิตชนิดนั้นๆนะคะนี่ด้านหลังนะตอนนี้นะคะ ปลูกมันสำปะหลังอยู่ บางช่วงก็จะเป็นมะละกอ เป็นแตงกวา มะระบวบก็แล้วแต่นะคะ ตามฤดูกาลของชาวสวนที่จะปลูกกันนะคะ ใครที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ถือว่ามีความโชคดีมากๆ อย่างน้อยๆนะคะ เราเนี่ยได้ซื้อคุณภาพชีวิตให้กับตัวเราเองนะคะ ทั้งวันทั้งเดือนที่เราทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อย แล้วเราได้มาพักผ่อนอยู่ในพื้นที่ของเราที่บรรยากาศเงียบสงบนะ ใครที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ถือว่าเราจะมีความสุขนะคะ เพราะว่าตรงนี้นอกจากเราได้อยู่ท่ามกลางสวนเกษตรมากมาย ตรงนี้ค่ะทุกคน มองเข้าไปนะคะ นี่คือสวนปาล์ม ถัดมาตรงนี้จะเป็นสวนกล้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเราสวนมันสำปะหลังเนาะ แต่ว่า คือเขาจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราจะเห็นสภาพแวดล้อมตรงนี้ มันทำให้เวลาที่เราทำงานเหนื่อยๆมา ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า งานอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราได้มาพักอยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกว่ามัน เป็นอากาศธรรมชาติ เห็นต้นไม้เขียวขจีรอบตัวเรา แล้วเรายังมีเพื่อนบ้านที่มองเห็นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันมากนัก สิ่งสำคัญคือเราได้อยู่ได้ใช้ชีวิตนะคะ อยู่ริมบึงแบบนี้ โอ้ว่าชีวิตของเราเนี่ยคงจะแบบว่าดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้สิ่งสำคัญคือเดินทางเข้าออกคือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ที่ดินของเราห่างจากถนนหมายเลข 3261 เพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นเอง ปั๊ม PT ห่างจากตรงนี้ 1.6 กิโลเมตร ถือว่าเป็นอะไรที่มีความเจริญล้อมรอบล้อมกายล้อมใจอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่จะมาจากนะคะ ถนนรังสิตนครนายกเลยห่างกันแค่ 6.5 กิโลเมตรนะคะจากตรงนี้เราตรงไป300 เมตรคือไปทะลุคลองแอนแล้วก็สามารถไปสวนเกษตรต่างๆหรือว่าจะทะลุไปสถานที่ราชการต่างๆได้ที่นี่คือตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะใครที่จะมาจากฟิวเจอร์พาร์คนะคือเราอยากมีบ้านสวนสักแบบที่หนึ่งแต่ว่าเดินทางไม่ต้องไกลมากแล้วเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบโอ้ขอแนะนำที่นี่เลยนะคะถ้าเราจะมาจากตัวเมืองตัวกรุงเทพถ้าเราจะมาจากในเมืองเนาะกรุงเทพก็ได้ห่างจากอนุสาวรีย์ประมาณ63กิโลเมตรนะคะหรือว่าเราจะนับจากฟิวเจอร์พาร์คก็จะห่างกันประมาณ32กิโลเมตรเองเราจะได้อยู่ในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติในขณะเดียวกันที่เรายังต้องทำงานนะคะรับใช้ในเมืองอยู่แต่เราสามารถมาพักตากอากาศที่นี่ได้นะคะใครที่เจอที่ดินแปลงนี้รีบมาจับมาจองไว้เลยเราขายถูกเวอร์มากๆเลยนะราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่หายากเลยทีเดียวสำหรับที่ดิน100ตารางวาที่รูปแปลงสวยมากๆนะคะตอนนี้เราเหลือแค่4แปลงสุดท้ายตรงนี้นะคะหมดแล้วหมดเลยที่ดินที่แบบว่าติดบึงวิวบึงแบบนี้หายากเลยราคา 430,000 บาทเฉลี่ยก็ตกตารางวาละ 4,300 บาทเองเอาจริงๆแล้วถ้าเราจะไปซื้อตามหมู่บ้านตามโครงการจัดสรรที่ดินสักแปลงหนึ่งที่อยากได้ริมบึงหรือว่าวิวริมบึงแบบนี้เราจะต้องซื้อตารางวาหนึ่งไม่ต่ำกว่า 20,000 บาทแต่ที่เนี้ยเราได้บรรยากาศธรรมชาติวิวธรรมชาติอยู่ท่ามกลางธรรมชาติล้อมไปด้วยสวนเกษตรล้อมไปด้วยบรรยากาศเขียวขจีนะคะ 430,000 บาทโอ้คิดว่าไม่แพงเลยนะคะสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะทุกคนที่นี่ถือว่าเข้าออกสะดวกสบายมากๆใกล้โรงเรียนใกล้วัดนะคะใกล้สถานีอนามัยใกล้โรงพยาบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลธัญบุรี 9.4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะห่างจากถนน รังสิตนครนายกเนี่ย 6.5 กิโลเมตรห่างจาก อบต.บึงบา 3.2 กิโลเมตรจากถนนรังสิตนครนายก 6.5 กิโลเมตรนะคะนี่ จริงๆแล้วตรงนี้นะคะมีร้านอาหารชื่อดังอยู่หลายแห่งมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแกะกระบวนหรือว่าเรือนไทยผู้ใหญ่เด่นจะห่างกันประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะตลาดเจริญกันห่างจากตรงนี้ประมาณนะคะ 4.8 กิโลเมตรเองโรงพยาบาลหนองเสือ 5.2 กิโลเมตรนะคะนี่ ที่ว่าการอำเภอหนองเสือก็ห่างกันแค่ประมาณนะคะ 4.4 กิโลเมตรเองเพราะฉะนั้นใครที่ได้ตรงนี้ไปถือว่าโชคดีมากเพราะว่าราคานี้ถูกมากๆเลยนะ 430,000 บาทรีบมาจับรีบมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยเอาเป็นว่าการพาชมในวันนี้ประมาณตามนี้ก่อนเนาะที่โอ plan ให้ทุกอย่างนะคะทุกคนเห็นไหมเครื่องบินกำลังมาเลยเพราะว่าที่นี่นะคะใกล้กับสนามบินเล็กหรือว่าสนามบินขนส่งสินค้าเนี่ยอยู่คลอง11ของเราเนี่ยอยู่คลอง10เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเครื่องบินคือบรรยากาศครบทุกรสเลยนะส่วนที่เห็นเสาไฟสายไฟเนี่ยไม่ได้ใกล้นะคือห่างไกลมากๆเลยแต่ว่าของเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยเครื่องบินกำลังบินมาพอดีเลยนะคะถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีเราจะได้เห็นบรรยากาศเนาะส่วนที่ดินของเราคืออยู่ตรงนี้ไม่ว่าเราจะยืนตรงนี้หรือว่ายืนด้านหลังก็จะประมาณเดียวกันนะคะทุกคน นี่ โอเค การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน โดยรวมของที่ดินทั้ง 4 แปลงตรงนี้ก็ประมาณตามที่ผมพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ